มากันที่ความเคลื่อนไหวของทางด้านออสการ์ คอลลาโซกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในรุ่น 105 ปอนด์ของ WBA แล้วก็ WBO เอาไว้ได้สำเร็จด้วยการเอาชนะน็อกเจสันเวสันแบบ TKO แบบขอยอมแพ้ไปในยกที่ 7 ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้อีกครั้ง ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PAK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้ประกาศว่า จะรวบเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่น 105 ปอนด์เป็น Undisputed คนแรกของเปอร์โตริโกให้ได้ ก็คือเป็นแชมป์โลกในรุ่น 105 ปอนด์เนาะก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าแชมป์โลกณปัจจุบันอีก 2 คนในสายของWBC แล้วก็ IBF อีก 2 เส้นที่เหลือเนาะก็คือทางด้านนักชกฟิลิปปินส์ทั้งคู่เลย ก็คือทางด้านเมลวินเยรูซาเล็มในสายของ WBC ซึ่งตัวนี้ก็เคยชกกับทางด้าน ออสการ์ คอลลาโซมาแล้ว แล้วก็ขอยอมแพ้เช่นกัน ในยกที่ 7 เหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดส่วนทางด้านเปโดรทาดูรันก็เป็นแชมป์โลกสายของ IBF คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกัน แต่ว่าถ้ามีโอกาสเจอกันก็เชื่อว่าออสการ์ คอลลาโซก็ดูว่าจะ เลื่อมๆสักหน่อยหนึ่งจึงเป็นไปได้ว่าออสการ์ คอลลาโซมีโอกาสที่จะรวบแชมป์โลกได้ทั้ง4สถาบันจริงในรุ่น 105 ปอนด์หากว่าได้ชกกันนะ แต่ว่าเจ้าตัวก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ด้วย เพราะว่าเจ้าตัวก็เผยว่าหากว่าติดขัดปัญหาไม่สามารถชกล้มแชมป์โลกเป็น undisputed ตามเป้าหมายได้เจ้าตัวก็จะเลื่อนรุ่นไปเป็นในรุ่นฟลายเวทเลย โดยเจ้าตัวให้เหตุผลว่าการที่ข้ามรุ่นไป112 ปอนด์เลยในรุ่น 108 ปอนด์เนี่ยมันมีแชมป์โลก เพื่อนร่วมชาติอย่างทางด้าน เรเน่ซานดิเอโกแชมป์โลก WBO รุ่น 108 ปอนด์ที่เป็นเพื่อนร่วมชาติอยู่ก็ เรเน่ซานดิเอโกอาจจะชกล้มแชมป์โลกกับคนอื่นๆ หรือว่าอะไรยังไงแบบไหนก็เลยทำให้เจ้าตัวก็ จะขอข้ามรุ่นไปเลยก็คือไม่ต่อย 108 ถ้าว่าสมมุติว่ามันติดขัดในพิกัด 105 ปอนด์เนาะไม่สามารถรวบแชมป์โลกได้ก็จะขอข้ามไปในรุ่นฟลายเวทเลย โดยตั้งเป้าหมายเอาไว้ เป็นทางด้านแชมป์โลกหมาดๆในรุ่นฟลายเวทหรือว่า 102 ปอนด์ของ WBC แล้วก็ WBA ก็คือทางด้านริคาโด ซันโดวานตัวที่เพิ่งชนะ ทางด้านเคนชิโร่เทเรจิมาเมื่อเดือน 2 เดือนก่อนที่ผ่านมาก็เป็นนักชกที่ทางด้าน ออสการ์ คอลลาโซตั้งเป้าหมายเอาไว้หากว่าการเจรจารวบแชมป์โลกทั้ง 4 สถาบันในรุ่น 105 ปอนด์เนี่ยไม่สามารถทำได้จริง เจ้าตัวก็พร้อมข้ามรุ่นเป็นในรุ่น 112 ปอนด์แล้วก็พร้อมเจอกับ ริคาโด ซันโดวานแชมป์โลกในฝ่ายของ WBC แล้วก็ WBA ชาวสหรัฐเนาะถ้าผมจำไม่ผิดก็ชาวสหรัฐก็พร้อมที่จะชิงแชมป์โลกในพิกัดใหม่ทันทีครับ